อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับที่พระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้ มา มาร่วมทำการละหมาดพร้อมๆกันนะครับขอพระองค์ทรงโปรดรับการอิบาดะห์ของเราทั้งหมดนะครับ อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งนะครับซึ่ง ในอัลกุรอานเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ทรงโปรด เยียวยารักษาหรือว่าตอบโต้กับผู้ที่เป็น ผู้ปฏิเสธแล้วก็ไม่เชื่อที่ว่า เมื่อตายไปแล้วเนี่ยเป็นผุยผงไปแล้วเนี่ย จะฟื้นขึ้นมาอีกได้อย่างไรนะครับนี่คือคนประเภทหนึ่งที่ว่าเขา ไม่เชื่อในคำอำนาจของอัลลอฮ์ว่าจะมีการฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และอีกประเภทหนึ่งก็คือว่า เอ่อเป็นผู้ที่ว่า คิดไม่ถึงว่า พระเจ้าเนี่ยจะมีองค์เดียว เขาคิดว่าพระเจ้าเนี่ยจะต้องมีหลายๆองค์เพื่อเพื่อว่าจะได้ช่วยกัน พระเจ้าองค์นี้ช่วยกันทำอย่างนี้พระเจ้าอีกองค์ก็ช่วยทำอย่างอีกอย่างหนึ่งนะเขาไม่เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะมีองค์เดียวด้วยเหตุนี้ในซูเราะห์กอฟเนี่ยซูเราะห์ซอดเนี่ยนะครับ ในซูเราะห์ในซูเราะห์ซอดอายะที่ที่ห้าเนี่ยนะครับอัลลอฮ์บอกว่าไง บอกบอกเล่าถึงถึงคำพูดหรือว่าความเชื่อของคนในยุคก่อนเนี่ยนะครับพวกพวกมุชริกพวกกุรอยช์นะครับ ที่เขาบอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อะญะอะลัลอาลิฮะตะอิลาฮันวาฮิดันอินฮาซาละชัยอุนอุญาบ ซึ่งมีความหมายว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย มาเนี่ยนะเพื่อที่ว่าจะมาทำให้พระเจ้าหลายๆองค์เนี่ย เหลือเป็นพระเจ้าองค์เดียวเนี่ยแค่นั้นหรือนะเขาบอกว่าเนี่ยการกระทำแบบนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกมาก นะเพราะว่าอะไรเพราะเขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้พระเจ้าจะมีองค์เดียวเนี่ยจะทำอะไรได้ทั้งหมดเหรอ มันต้องมีหลายๆองค์จะได้ช่วยช่วยกันนะอ่านี่คือนี่คือนี่คือความคิดของคนเอ่อพวกกุรอยที่ว่าคิดในเรื่องที่ว่าไม่เชื่อพระเจ้าองค์เดียวเนี่ยนะครับและอีกอีกพวกหนึ่งที่ในซูเราะห์กอฟเนี่ยนะครับอัลลอฮ์บอกว่าคนเอ่อพวกผู้มุชริกเนี่ยบอกว่าเอ่อ เมื่อเมื่อตายไปแล้วเนี่ยนะจะจะจะเป็นจะเกิดเกิดขึ้นมาใหม่ได้อย่างไรเนี่ยนะในเมื่อเป็นผุยผงแล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นมาใหม่ได้ไง เพราะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่าให้มองไปดูซิว่าอัลลอฮ์เนี่ยสร้างแผ่นดินมาเนี่ยนะเมื่อตายไปแล้วแผ่นดินเนี่ยแห้งไปแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ให้มาให้ฟื้นขึ้นมาอีกได้อย่างไรแล้วก็ให้มองไปที่ชั้นฟ้าเนี่ยว่าเป็นอัลลอฮ์สร้างมาอย่างสวยงามเนี่ยและมีดวงดาวหลายๆเป็นล้านๆดวงเนี่ยทำไมมันไม่ชนกันนะอัลลอฮ์ทรงมีความสามารถในการดูแลบริหารทั้งหมดเลยเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ที่มีความสามารถด้วยเหตุนี้แหละพระองค์จึงมีความสามารถที่จะฟื้นมนุษย์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือนี่คืออะไร นี่คือนี่คือเอ่อ เอ่อความเชื่อของคนยุคก่อนน่ะที่เขาเขาเชื่อว่าพระเจ้าต้องมีหลายองค์นะครับ ไม่ใช่มีองค์เดียว แต่ว่า เอ่อเขาเนี่ยจะต้องมีพระเจ้าหลายๆองค์เนี่ยคือเป็นเป็นพระพุทธรูปเนี่ยเป็นเป็นเป็นรูปเจเวตเนี่ยนะครับแต่มนุษย์เราเนี่ยนะครับ มนุษย์เรามุสลิมเราเนี่ยมุสลิมเราที่ว่าเป็นมุสลิมที่ว่าเชื่อว่าพระเจ้ามีองค์เดียวเนี่ยนะครับแล้วก็เชื่อว่าอัลเลาะห์นี่มีความสามารถที่จะฟื้นมนุษย์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้เนี่ย แต่การนั้นก็ตามเนี่ยนะครับ อัลเลาะห์ก็ยังต้องเยียวยาพวกเหล่านี้อีกเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะอัลเลาะห์เนี่ยได้ทรง ได้ทรง บอกไว้ในซูเราะห์อัซซุมัรนะครับอายะห์ที่ ยี่สิบเก้าว่าไง บอรบัลลอฮุมะซะลัรรจุลันฟีฮิชุรกาอุมุตะชากิซูนะวะรจุลันซะละมันลิรจุลินฮัลยัสตวิยานิมะซะลาอัลฮัมดุลิลลาฮิบัลอักซารุฮุมลายะอ์ละมูนนะครับ ซึ่งมีความหมายว่า อัลลอฮ์เนี่ยทรงเอ่อเอ่อต้องการที่จะให้มนุษย์เนี่ยมีความเข้าใจนะครับจึงใช้วิธีการที่จะทำให้มนุษย์เนี่ย คือให้เข้าใจโดยการที่ว่ายกตัวอย่างนะครับซึ่งในอายะนี้อัลลอฮ์ยกตัวอย่างคนสองประเภทเนี่ยที่ว่าที่ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขามีมีมีเจ้าของเยอะนะแล้วก็เจ้าของเนี่ยก็คนหนึ่งบอกอยากจะให้ทำไอ้นี่อีกคนหนึ่งอยากจะให้ทำไอ้นี่ก็ก็หมายถึงว่าแย่งกันอะแย่งกันแย่งกันที่จะสั่งคนคนนี้ว่าทำไอ้นี่สิอ่านี่ทำนี่สินะครับนี่คือคนประเภทหนึ่งที่ว่ามีเจ้าของหลายๆหลายๆหลายๆเจ้าของเนี่ย แต่อีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะก็คือวะรจุลันซะลามันลิรจุล แต่คนคนหนึ่งอีกคนเนี่ย เป็นเจ้าของเนี่ยคือหมายถึงว่าเขาเนี่ยยอมยอมจำนนกับอีกคนหนึ่ง หมายถึงว่าอีกคนนึงคนหนึ่งน่ะจะสั่งเขาเนี่ยนะได้คนเดียว คนอื่นจะมาสั่งไม่ได้ คนคนหนึ่งเนี่ยสั่งเขาเนี่ยได้คนเดียวแล้วเขาเมื่อสั่งแล้วเนี่ยเขาจะเชื่อหมดเลย แต่อีกคนหนึ่งน่ะนะ มีคนสั่งหลายหลายคนอ่านี่คืออะไรนี่คืออัลลอฮ์เนี่ยต้องการที่จะเอ่อต้องการที่จะอะไรต้องการที่จะ ยกตัวอย่างให้เรา มุสลิมเราเนี่ยนะครับไม่ได้เชื่อว่ามีเจวิตหลายๆองค์เชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียวแต่ในทางพฤติกรรมเนี่ยนะครับ เรายังไม่รอดพ้นในการที่จะ ถูกทดสอบหมายถึงว่า เป็นประเภทเนี่ยที่อัลลอฮ์บอกว่าอะไรฮัลยัสตาวิยานิมัซลา คนสองประเภทเนี่ย จะเหมือนกันไหม นะครับเพราะว่าคนคนหนึ่งเนี่ย มีคนคนเดียวสั่ง นะแล้วเขาเวลาสั่งแล้วเขาทำทั้งหมดเลยแต่ไอ้คนน่ะหลายๆคนสั่งคนนี้บอกให้ทำไอ้นี่คนนี้บอกให้ทำนี่ เพราะนั้น เขาไม่สามารถที่จะเชื่อฟังทุกคนได้ แสดงว่าเขาเนี่ยเป็นอะไร เป็นมีเจ้าของหลาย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 เจ้านะมีเจ้าของหลายเจ้านะเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์บอกว่าอะไร อัลฮัมดุลิลลาห์ขอมนต์การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์บัลอักซารุฮุมลายะอะละมูนแต่ส่วนใหญ่ของพวกเขานั้นไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับเราจึงเป็นอะไรจึงอัลลอฮ์จึงเป็นเป็นเป็นอายะห์ที่ว่าคล้ายคลึงกับอายะห์ที่ว่า ในในซูเราะห์อัลอันกะบูตที่บอกว่าอะไร อะฮัซิบันนาสุอายุตรกูอัยยะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูนมนุษย์คิดหรือว่าพวกเขาเหล่านั้นน่ะ มนุษย์เนี่ยจะกล่าวว่าจะถูกปล่อยให้กล่าวว่าไม่มีพระเจ้าฉันขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์องเดียวและท่านนบีมุฮัมมัดเป็นมุฮัมมัดเป็นรอซูลของพระองค์เนี่ยเมื่อกล่าวชะฮาดะห์แล้วเนี่ยนะ จะถูกปล่อยให้ใช้ชีวิตอย่างลอยนวล อัลลอฮ์จะต้องทดสอบวะละกัดฟะตันนัลลซีนะมินกับลิฮิมฟะลยะอะละมันนัลลอฮุลลซีนะศอดะกูวะลยะอะละมันนัลกาซิบีน อัลลอฮ์บอกว่าแน่นอนเราเนี่ยได้ทดสอบพวกเขาคนก่อนหน้าพวกเราแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าใครบ้างที่กล่าวปฏิญาณตนแล้วเนี่ยเขาสัตย์จริงในคำปฏิญาณของเขา หมายถึงว่าทุกอย่างเนี่ย เป็นอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าทั้งหมดเลย หรือว่าอัลลอฮ์แล้วก็อัลลอฮ์เนี่ยต้องการที่จะรู้ว่าวะลยะละมันนัลกาซิบีนเพื่ออัลลอฮ์จะได้รู้ว่าใครเป็นผู้ที่ว่า โกหกในคำคำปฏิญาณตนอันนี้นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็กลับมาหานะครับกลับมาหาตัวเราเองนะครับว่า เราเนี่ยยึดมั่นในอัลลอฮ์เพียงเพียงพระองค์เดียวเนี่ยจริงหรือไม่ นะครับเพราะนั้น ตัวเราเองเนี่ยมีกิเลสตัณหาเนี่ยนะครับกิเลสตัณหาเหล่านี้แหละนะครับเมื่อ เมื่อมันมาได้มาประสบกับสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้เนี่ย เราเนี่ย จะเชื่ออัลลอฮ์หรือเราว่าเราจะเชื่อกิเลสตัณหา อันนี้คล้ายคลึงกับอายะกุรอานอายะที่ที่บอกว่าอะไร ดอรบัลลอฮุมะซะลัลรอจุลันฟีฮิชุรกาอุมุตะชาคิซูนะ หมายถึงว่าเราเนี่ยคนเราเนี่ยนะครับ เวลาเราหิวเนี่ย เพราะนั้นเรามีกิเลสตัณหาในเรื่องปากท้องแล้ว เพราะเมื่อเวลาเรากินปั๊บเนี่ยนะ เราเนี่ยจะเป็น เป็นผู้ที่ถูกครอบครองโดยโดยท้องเราด้วยความอยากของเราหรือไม่ ถ้าเราถูกครอบครองก็คือความอยากเนี่ยสั่งเราว่ากินให้เต็มที่เลย นะเพราะว่าเจ้าเนี่ยกำลังหิวมีชัยฏอนมันมาในการที่ว่าจะยุแย่เรานะครับกระซิบกระซาบเราว่ากินให้เต็มที่เลยเพราะเจ้าน่ะหิวอยู่ ไม่ต้องยั้งอ่ะเพราะนี่คืออะไรนี่คือเอ่อนี่คืออะไรนี่คือเจ้าของละเราเนี่ยถูกเป็นเจ้าของของกิเลสตัณหาละ กิเลสตัณหามันสั่งเราแล้ว เมื่อถึงเวลากินเนี่ยเราก็เชื่อฟัง ความต้องการของร่างกายโดยที่ท่านนบีโดยที่อัลลอฮ์เนี่ย ส่งท่านนบีมาแล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เพียงพอแล้วสำหรับลูกหลานอาดัมเนี่ยที่จะกินเพียงไม่กี่คำ แต่ถ้าเผื่อว่าเขายั้งไม่อยู่เนี่ยก็ให้แบ่งกระเพาะเนี่ยเป็นสามประเภทสามส่วนเป็นส่วนอาหารส่วนน้ำและก็ส่วนอากาศ นี่คืออะไรนี่คือทางนำนี่คือฮิดายะห์ที่มาจากอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์เนี่ยก็คือถ้าเราเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่ว่าเป็นเจ้าของโดยซาลามันลีรอจุลินวารอจุลันซาลามันลีรอจุลินก็คือถ้าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ว่าเป็นมนุษย์ที่ว่า ยอมจำนนกับ คนคนเดียวแต่อันนี้หมายถึงว่าเราเนี่ยยอมจำนนกับอัลลอฮ์นะครับเพราะนั้นอัลลอฮ์เนี่ยส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาและให้เป็นแบบอย่างให้ฮิดายะห์เราให้ทางนำแห่งอัลลอฮ์ให้ทางนำแห่งรอซูลมาบอกเราเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะเชื่อฟังทางนำแห่งอัลลอฮ์และรอซูลหรือเราจะเชื่อทำหรือว่าเราจะเชื่อฟัง คำยุแย่ของชัยฏอนที่มันมาในรูปของกิเลสตัณหาต่างๆที่มันจะคอยควบคุมเรานะครับที่มันคุมควบคุมเราแล้วถึงเวลาโกรธล่ะถึงเวลาโกรธเนี่ย เราเนี่ยนะ ความโกรธเนี่ยมันจะครอบครองเราไหมอ่าเมื่อเมื่อเมื่อกี้เราเมื่อเมื่อเมื่อกี้ถึงเวลาหิวเนี่ยความหิวมันครอบครองเราไหมหรือว่าเมื่อตอนนี้เราโกรธเนี่ยความโกรธมันครอบครองเราไหม โดยที่มันสั่งว่า เจ้าจะต้องแก้แค้นเพราะเจ้าเนี่ยเหนือกว่ามีอำนาจเหนือกว่าจะต้องแก้แค้นให้ได้อย่าปล่อยไปนี่คือชัยฏอนมันสั่ง เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะเชื่อฟังชัยฏอนหรือว่าเราจะเชื่อฟังอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์บอกว่า เมื่อโกรธแล้วเนี่ยให้มีการ อภัยโทษกันแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้าใครโกรธเนี่ยให้ไปทำการอาบน้ำละหมาดเพราะว่าอะไรเพราะชัยฏอนชัยฏอนถูกสร้างมาจากไฟเมื่อเราโกรธเนี่ยเหมือนกับว่าเรามีไฟอยู่ในตัวเนี่ยเหมือนกับชัยฏอนมันเข้ามา มีอำนาจเหนือตัวเราเพราะฉะนั้นให้เรานั้นไปทำการอาบน้ำละหมาดเพราะฉะนั้นนี่แหละ เมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยความโกรธเนี่ยมันจะเป็นพระเจ้าเราหรือว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเรานะครับนี่คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่คือความหมายของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุลรอซูลุลลอฮ์ที่เราจะต้องเอาคำปฏิญาณตนอันนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราเมื่อเรามีความโกรธความโกรธเป็นพระเจ้าเราไหมเมื่อเรามีเป็นเมื่อเรามีความหิวความหิวเป็นพระเจ้าเราไหมเมื่อเราเมื่อเราต้องการปัจจัยยังชีพเมื่อเราต้องการริสกีเนี่ยริสกีเนี่ยเป็นพระเจ้าเราไหม ความอยากได้ ริสกีเนี่ยเป็นพระเจ้าเราไหมโดยที่บางครั้งบางคราวเนี่ยเราทุ่มเททุกอย่างเลยเนี่ย ในการอดหลับอดนอนในการทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้เราได้มาซึ่งอะไร ซึ่งซึ่ง ริสกีที่เราไปทำธุรกิจเราไปทำงานเพื่อที่ว่าจะให้ได้เงินมาเนี่ยเราไปได้เราอดหลับอดนอนได้ แต่เมื่อถึงเวลานมาดเนี่ย อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเราไหม หรือว่าการนอนเนี่ยเป็นพระเจ้าเรา อ่าเพราะฉะนั้นนี่แหละคืออะไรนี่คือการที่เราเรานำเอาคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำเราประจำวันของเราให้ได้ครับเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่ ที่เราเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลในทุกๆในทุกเรื่องของเราเนี่ยอย่าให้จิตใจของเราอย่าให้กิเลสตัณหาอย่าให้ความโกรธความโลภความหลงในโลกดุนยาเนี่ยมามีอำนาจเหนือตัวเรานี่คือความหมายของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์และตอนนี้นะครับพี่น้อง วิกฤตน่ะนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ความรู้เลยวิกฤตน่ะไม่ได้อยู่ที่ความรู้ตอนนี้ความรู้น่ะคนจบมาจากนอกเนี่ยเยอะแยะแล้วก็ความรู้เนี่ยถ้าเราต้องการรู้อะไรเนี่ยเปิดดูใน Google เนี่ย เรากดคำว่า วะรอจุลันซะลามันลิรอจุลินถ้าเรารู้เฉพาะบางบางคำเนี่ยเรากดไปคำว่าวะรอจุลันซะลามันแค่นี้ มันก็จะออกมาแล้วว่าตั้งแต่ต้นของอายะห์กุรอานจนกระทั่งจบของอายะห์กุรอานแล้วบอกด้วยว่าอยู่ในซูเราะห์ไหนอายะห์ไหนเพราะนี่คือความง่ายดายสำหรับการที่เราจะแสวงหาความรู้ แต่ความรู้นั้นอ่ะมันไม่ใช่เป้าหมายของเราทุกวันนี้นะมนุษย์เราพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยไม่สามารถเป็นตัวอย่างให้กับคนที่อยู่ในความดอลานได้ เรามุสลิมเราเนี่ยมีกุรอานมีหะดีษมีแบบอย่างท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เราไม่สามารถที่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนที่อยู่ในความมืดได้คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยเราไม่เป็นไม่สามารถเป็นแบบอย่างได้เพราะเราเนี่ย หลงประเด็นนะครับเราคิดว่าความรู้นั่นมันคือเป้าหมายมันเรากำลังเราเราเรากำลังเอาความยึดเอาความรู้น่ะเป็นเป้าหมายเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราบอกว่า เออการมานมาดเนี่ยเออเออ ฮุกกลมต่างๆมีอะไรเออ ฟัรดูวาจิบแล้วก็มุบาห์ วาจิบแล้วก็เอ่อเอ่อ มักรูฮารอมอะไรต่างๆเนี่ยเรารู้หมดเลยแต่พอเรารู้ปั๊บเนี่ยเราก็บอกว่าการมานมาดเนี่ย ที่มัสยิดน่ะมันเป็นซุนนะห์ มันไม่ใช่วาญิบเพราะฉะนั้นเราทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เรานมาดที่บ้านก็ได้นี่คือความรู้ที่เราหลงประเด็นเรามีความรู้แต่ว่าเราไม่สามารถเอามาปฏิบัติได้เพราะอะไรเพราะเราเนี่ย ไม่เราไม่เอาความรู้มาปฏิบัติด้วยเหตุนี้ความรู้มันมันเป็นความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์นะครับความรู้เหล่านี้ที่เราได้มานะมันเป็นประโยชน์ทั้งหมดเลย แต่เมื่อใดที่เราไม่เอามาปฏิบัติน่ะมันคือความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์และเหตุเหตุผลหนึ่งที่มันทำให้ความรู้ไม่เป็นประโยชน์ก็คือว่าเราเนี่ยรักดุนยามากกว่าอาคิเราะห์ พี่น้อง นี่คือกุญแจสำคัญเลยนะครับที่เราจะปฏิบัติที่เราจะนมาดซุนนะห์ก่อนซุนนะห์หลังนมาดดูฮานมาดวิเตรตะฮัจญุดได้เนี่ยถ้าเรามีความรักในอาคิเราะห์มากกว่าดุนยาทุกอย่างมันจะเป็นสิ่งที่ง่ายได้ทั้งหมดสำหรับเรา การถือศีลอดซุนนะห์การถือศีลอดอะไรต่ออะไรที่เป็นวันจันทร์วันพฤหัสหรือว่าสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยในในแต่ละเดือนของเดือนฮิจรีเนี่ยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยถ้าเรามีความรักรุ่นอาคิเราะห์มากกว่าดุนยาเนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นของง่ายทั้งหมดเลย การที่เราจะมองสิ่งที่ไร้สาระหรือว่าใช้เวลาในสิ่งที่ไร้สาระเนี่ยถ้าเรารักโลกอาคิเราะห์มากกว่าดุนยาเนี่ยนะครับทุกอย่างเราทำได้หมด แต่ตอนนี้มันติดอยู่ที่ว่าเราเนี่ยรักดุนยามากกว่าอาคิเราะห์เพราะนั้นสาเหตุเหล่านี้จึงทำให้เราเนี่ย ถึงแม้ว่าคนมีความรู้ก็ไม่สามารถที่จะเอาความรู้มาปฏิบัติได้เพราะอะไรเพราะเรายังติดอยู่กับโลกดุนยา เรายังตัวเราเนี่ยเหมือนกับที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานว่า มาละกุมอิซากีละละกุมุลฟิ อิซากีละละกุมุลฟิรูฟีซะบีลิลลาฮิซากลตุมอิลัลอัรฎ อะไรเกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้าเมื่อมีผู้กล่าวว่าให้ออกไปต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์เจ้าจึงตัวหนักนะครับอิซากลตุมอิลัลอัรฎตัวเจ้าจึงหนักอยู่บนลงไปบนพื้นแผ่นดินเนี่ยลุกขึ้นไม่ไหว คือตัวมันหนักมันมันถ่วงไปหมดเลยเนี่ยโลกดุนยาเนี่ยเพราะเรารักดุนยาเราจึงไม่สามารถทำสิ่งที่เป็นเอ่อเพื่อที่เราจะไปพบกับมันในอาคิเราะห์ได้เพราะอะไรเพราะเรายึดติดอยู่กับโลกดุนยาความรู้จึงไม่เป็นประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ริสกีต่างๆที่เราได้มาน่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรมันไม่ใช่เป้าหมายแต่เป้าหมายคือเมื่อเราได้ริสกีมาแล้วเนี่ยเราใช้ไปเพื่อที่จะให้อัลลอฮ์นั้นรักเราอัลลอฮ์พึงพอใจเรานั่นคืออะไรความพึงพอใจของอัลลอฮ์นั้นคืออะไรเป้าหมายสูงสุดของเราแต่เรานั้นไปยึดติดอยู่ที่ความรู้พอเราได้ความรู้เราเรานึกว่าโอ้ย หมดแล้วเราจบแล้วเราได้ความรู้แล้วแต่ความรู้นั้นมันเป็นอะไรมันเป็นสื่อไปสู่อาคิเราะห์ด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าอะไรมันมัน มันคอรจะ มันซาละกะตอรีกอนมันซาละกะตอรีกอนยัลตามิสุฟีฮิอิลมันซะฮะรัลลอฮุละฮูตอรีกอนอิลัลญันนะห์ใครก็ตามที่ออกไปนอกบ้านเนี่ยเพื่อที่จะไปแสวงหาความรู้น่ะอัลลอฮ์จะทำให้หนทางไปสู่สวรรค์นั้นง่ายดายสำหรับเขา แต่ไม่ได้บอกว่าเขาจะได้เข้าสวรรค์เลยนะบอกว่าหนทางไปสู่สวรรค์นะมันง่ายดายเพราะอะไรเพราะเขารู้แล้วเขามีเครื่องมือแล้วที่จะไปสวรรค์แล้วแต่เขาจะใช้เครื่องมือนี้หรือเปล่าเท่านั้นเองเพราะทุกวันนี้อุลามะต่างๆที่จบมาจากนอกเนี่ยมีความรู้มีเครื่องมือหมดแต่ว่าไม่ได้ใช้เครื่องมือนี้ด้วยเหตุนี้แหละเราจะไม่มีพลังที่ว่าเห็นว่าเอ่อเอ่อในอิสลามเนี่ยไม่ได้บอกว่าเอ่อจำนวนมากเนี่ยคือคือที่สุดแล้วจำนวนน้อยเนี่ยคือคือสิ่งที่อิสลามต้องการนะครับเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งว่าวะอินตุติอักซรมันฟิลอัรฎยุดิลลูกะอันซะบีลิลลาห์นะครับเพราะนั้นก็ขอให้พี่น้องกลับมา ตรวจสอบตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยนะ กำลัง ยึดติดอยู่กับโลกดุนยามากกว่าอาคิเราะห์หรือไม่นะครับและเรานั้นน่ะได้มีความรู้แล้วนะเราได้ใช้ความรู้นั้นให้เป็นประโยชน์แล้วหรือยังนะครับเพราะว่าความรู้นั้นน่ะจะไม่เป็นประโยชน์ถ้าเราไม่นำมาปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้สำหรับเพียงเท่านี้นะครับว่าขออัลเลาะห์โปรดรับเราแล้วก็ให้เรานั้นได้เตาบะห์ตัวในสิ่งที่เรานั้นหลงผิดเรากำลังฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์นั้นเรารู้ตัวดีนะครับมากมากกว่าคนอื่นขอให้เรานั้นได้มีความ จริงใจกับอัลเลาะห์แล้วก็เตาบะห์ตัวนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้กลับไปหาอัลเลาะห์ในสภาพที่เรานั้น มีความ ได้เตาบะห์ตัวแล้วนะครับแล้วก็ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ทรงโปรดอภัยโทษให้กับเราอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม